สามกุญแจสำคัญนะคะ ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ เพราะจริงๆแล้วสามกุญแจนี้ทุกคนสำเร็จเขาก็ใช้กันค่ะ ในเมื่อวันนี้เราได้รู้แล้วลองนำมาฝึกฝนดูนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะความสำเร็จมันไม่ได้ยากและมันก็ไม่ได้ง่ายนะคะ มันอยู่แบบสายกลาง เพราะว่าถ้าเราได้รู้คีย์แล้ว เราก็สามารถฝึกฝนตัวเองเพื่อที่จะเป็นคนที่สำเร็จยิ่งใหญ่ได้แน่นอนค่ะ กุญแจดอกแรกเลยนะคะ ก็คือคุณต้องเปลี่ยนชุดความคิดของคุณก่อนค่ะ เพราะจริงๆแล้วนะคะ ชีวิตของคนเรานั้นก็เป็นไปตามความคิดทั้งนั้น รู้หรือเปล่าว่าความคิดมีตัวตน ถ้าเรารู้แบบนี้แล้วนะคะ ทุกความคิดที่เราเคยคิดมาแบบผิดๆ หรือว่าเป็นความคิดที่เราเคยเสพมา มันเลยทำให้ชุดความคิดในหัวของเราน่ะ อาจจะเป็นเรื่องราวที่ไม่ถูกต้อง หรือว่าเป็นเรื่องราวที่เราไม่ได้ต้องการ ฉะนั้นวันนี้เราแค่เปลี่ยนชุดความคิดของเราค่ะ และกุญแจดอกที่สองก็คือ การที่เรานั้นนะคะ ได้เริ่มลงมือทำสิ่งเล็กๆ บางครั้งการที่เราต้องการความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นั้น เราก็ต้องเริ่มจากจุดเล็กๆ ใช่ไหมคะ ในเมื่อรู้แบบนี้แล้ว ถ้าคุณมีฝันที่ใหญ่ คุณต้องการประสบความสำเร็จที่ใหญ่ขึ้น คุณก็ต้องเริ่มทำสิ่งเล็กๆก่อน รู้ก่อนว่าเราต้องการอะไร ในเมื่อเรามีชุดความคิดที่ถูกต้อง เราก็ต้องรู้ว่าเราปรารถนาสิ่งไหน เราเริ่มลงมือทำจากสิ่งเล็กๆที่มันถูกต้อง และมันก็จะขยายเพิ่มขึ้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ความสำเร็จเล็กๆ จะหล่อหลอมนะคะ เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนค่ะ และกุญแจดอกที่สามเลยนะคะ คุณก็ต้องมีวินัยนั่นเองค่ะ หลังจากที่เรานะคะ มีการเปลี่ยนชุดความคิดใหม่แล้ว และได้เริ่มลงมือทำสิ่งเล็กๆแล้วนะคะ เราต้องมีวินัยด้วยนะคะ คำว่าวินัยนี่ก็คือการที่เราได้ลงมือทำสิ่งสิ่งนั้นในทุกๆวันค่ะ ไม่ว่าจะเริ่มทำสิ่งไหนก็ตาม ถ้าเราอะแบบทำทำหยุดหยุดเราก็จะมีความรู้สึกว่ามันไม่สามารถที่จะสำเร็จได้เลยนะคะ ฉะนั้นเราต้องมามีวินัยกับเป้าหมายของเรา ลงมือทำในทุกๆวันนะคะ เพื่อที่จะทำให้ความฝันเป้าหมายของเราสำเร็จยิ่งใหญ่เติบโตอย่างแน่นอนค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ ทั้งสามกุญแจนี้นะคะ เราสามารถที่จะถือไว้ในมือนะคะ แล้วก็ไขประตูความสำเร็จได้อย่างแน่นอน ขอเพียงแค่เรามุ่งมั่นพัฒนาตัวเองและฝึกฝนนะคะ แล้วเจอกับ krusunny TVได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ